FiiO BTR เจ็ด Bluetooth DAC AMP ไร้สาย อุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนการฟังเพลงผ่านมือถือให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง รองรับ Hi-Res Audio แบบง่ายๆ เชื่อมต่อไวเพียงไม่กี่วินาที
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะคะ วันนี้เรามี DAC AMP ไร้สายระดับเรือธงจากทาง FiiO แบรนด์เครื่องเล่นเพลงและหูฟังที่เราคุ้นหูกันดีนั่นเองค่ะ และหลายคนถามมาว่าซีรีส์ บี ที อาร์ ที่เป็นซีรีส์ DAC AMP ของทาง FiiO เมื่อไหร่จะออกตัวใหม่มาสักทีนะ แต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาทาง FiiO ได้มีการอัปเดต บี ที อาร์ ห้า ออกมาวางจำหน่าย แต่ก็ไม่มีข่าวคราวที่จะปล่อยตัวใหม่ออกมาในปีนี้เลยค่ะ และในที่สุดทาง FiiO ได้ปล่อยเจ้าตัว บี ที อาร์ เจ็ด ออกมาแล้ว และในวันนี้ FiiO BTR เจ็ด ได้อยู่ในมือทีมงานแล้วค่ะ เย้ ก่อนจะไปฟัง ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนพร้อมแล้ว เราไปดูเจ้าตัว บี ที อาร์ เจ็ด กันเลยค่ะ เย้ FiiO BTR เจ็ด เป็นซีรีส์ Bluetooth DAC AMP ไร้สายจากค่าย FiiO ถูกจัดวางเป็นระดับเรือธงในปีนี้นั่นเอง โดยทาง FiiO ได้เลือกชิป DAC เป็นของค่าย อี เอส เอส รหัส อี เอส เก้าสองหนึ่งเก้า ซี ถึง สอง ตัว ภาคแอมป์เลือกใช้ ที เอช เอ็กซ์ Triple A ยี่สิบแปด ถึง สอง ตัว ซึ่งแอมป์ภาคนี้เป็นเทคโนโลยี Amplifier แบบ Linear สำหรับหูฟังที่ดีที่สุดในโลก ทำให้คุณมั่นใจได้เลยว่า คุณจะได้ประสบการณ์เสียงที่เที่ยงตรงที่สุดในโลก มีค่าบิดเบือนที่ต่ำที่สุด เท่าที่ทำได้ในท้องตลาด ภาคแอมป์เลือกใช้ ที เอช เอ็กซ์ Triple A ชิปบลูทูธก็ไม่ธรรมดา เลือกใช้แบรนด์ระดับโลกอย่าง Qualcomm รหัส คิว ซี ซี ห้าหนึ่งสองสี่ โดยชิปตัวนี้เป็นชิประดับพรีเมียมที่มีจุดเด่นคือใช้พลังงานต่ำเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับอุปกรณ์ประเภทหูฟังโดยเฉพาะ มีจุดเด่นที่ใช้พลังงานน้อยในโหมด standby เรียกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้เลยก็ว่าได้ ทำให้สามารถยืดอายุการใช้งานได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิม FiiO BTR เจ็ด ได้ออกแบบด้วยสถาปัตยกรรม สาม เลเวล Hi-Fi และ DAC บวก Low Pass Filter ที่มีคุณภาพบวกเทคโนโลยีของ ที เอช เอ็กซ์ ที่สามารถดึงทุกรายละเอียดเสียง และ dynamic ของเพลงได้อย่างมีคุณภาพ และยังรองรับการถอดรหัสแบบ MQA Master Quality Authenticator เป็นเทคโนโลยีการบีบอัดเสียง Hi-Res ผ่านระบบสตรีมมิ่งทำให้คุณภาพเสียงไม่โดนตัดทอนไป โดยเจ้าแรกที่ให้บริการ MQA คือ Tidal สำหรับคอเพลงสายสตรีมมิ่งทั้งหลาย ทาง FiiO ได้ใส่ชิป XMOS เอ็กซ์ คิว เอฟ สองศูนย์แปด โดยเมื่อเสียบเครื่อง BTR เจ็ด ผ่านช่องเสียบ ยู เอส บี ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Android หรือ iOS ตัวชิป XMOS จะทำการถอดรหัสเสียง ซึ่งจะรองรับได้สูงสุดถึง พี ซี เอ็ม สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ และรองรับ ดี เอส ดี สองห้าหก ในโหมด ยู เอส บี และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าค่ายอื่นยังไม่มีเลยก็คือการชาร์จแบบ Wireless Charge ได้ด้วย ในการกลับมาครั้งนี้ของทาง FiiO ได้ใส่เทคโนโลยีที่ใช้ฟีเจอร์ต่างๆลงใน BTR เจ็ด ได้แบบจัดเต็ม สมกับการรอคอยหลายปีจริงๆ และตอนนี้ FiiO BTR เจ็ด มีพร้อมจำหน่ายแล้วทั้งในเว็บไซต์ Holysai หรือในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ อย่าง Lazada Shopee เจ ดี NocNoc Mercura หรือสามารถซื้อผ่านทาง ไลน์ แอท fiio หรือสั่งซื้อผ่าน inbox Facebook ที่เพจหูฟังได้เลย ตอนนี้ FiiO BTR เจ็ด ได้มาอยู่ในมือเราแล้ว ได้เวลาแกะกล่อง อย่าลืมเตรียมหูฟังให้พร้อม เพื่อในการฟังในรูปแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลย FiiO BTR เจ็ด ถือได้ว่าเป็นการกลับมาแบบก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนๆเป็นอย่างมาก ตั้งแต่การออกแบบตัวเครื่อง เป็นวัสดุขึ้นรูปด้วยโลหะทั้งบอดี้ หน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว มีความละเอียด มีสีสันสดใส ระบบ ยู ไอ ใช้งานง่าย สามารถถือด้วยมือเดียว ควบคุมผ่านปุ่มควบคุมทางขวาของตัวเครื่อง โดยหน้าจอแสดงโหมดควบคุมแกรน อี คิว โหมดขับรถ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อ BTR เจ็ด กับรถยนต์ หากสตาร์ทเครื่องจะทำงานอัตโนมัติ และหากดับเครื่องจะปิด BTR เจ็ด อัตโนมัติและอื่นๆในด้านใน สำหรับเรื่องการใช้งานของหูฟัง FiiO ได้มีพอร์ตการเชื่อมต่อถึง สอง แบบ คือ สามจุดห้า มิลลิเมตร มาตรฐานสำหรับหูฟังทั่วไป และ สี่จุดสี่ Balance ความนิยมในท้องตลาด ซึ่งจะมีคุณภาพเสียงที่อิ่มกว่า หนากว่า ฟังสนุกกว่า ถูกใจชาว audiophile อย่างแน่นอน การเชื่อมต่อเจ้าตัว BTR เจ็ด สามารถเชื่อมต่อได้ สอง แบบ ทั้งการ pair สัญญาณบลูทูธ และการต่อสาย ยู เอส บี โอ ที จี Mode โดยทาง FiiO ได้ให้สายสัญญาณที่รองรับการทำงานทั้ง iOS และ Android โดยหัวสัญญาณแบบ ยู เอส บี Type C สำหรับ Android และ Lightning สำหรับ iOS โดยการใช้งานทั่วไปในการฟังเพลง อยู่ราวๆ แปดถึงเก้า ชั่วโมงต่อเนื่อง ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน โดยความจุของแบตเตอรี่ของ BTR เจ็ด จะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ รับรองการชาร์จไร้สาย และสามารถเลือกเปิด ปิด โหมดการชาร์จได้อีกด้วย คุณภาพเสียง ในส่วนของคุณภาพเสียง ถือได้ว่าทำออกมาได้ดี สมกับระดับเรือธงจริงๆ จากที่ทำการทดสอบ โดยฟังผ่านการเชื่อมต่อทางสัญญาณบลูทูธ และการต่อสาย ยู เอส บี โอ ที จี Mode ด้วยคุณภาพของชิปแอมป์ ที เอช เอ็กซ์ ทริปเปิล เอ ยี่สิบแปด ช่วยส่งผลให้คุณภาพเสียงมีการตัดทอนน้อยที่สุด คุณภาพเสียงที่ออกมา มีความชัดเจน ให้รายละเอียดเสียงที่ดี เนื้อเบสกระชับ คืนตัวไว ฟังสนุก เบสลงได้ลึก ย่านแหลมทำออกมาได้ละเอียด มีความละมุน เวทีเสียงทำออกมาได้กว้างในระดับหนึ่ง การแยกชิ้นดนตรีทำออกมาได้ดีและชัดเจน ย่านเสียงร้อง มีความชัดเจน เด่นชัด ให้รายละเอียดที่ดี ออกโทนอุ่น และรองรับการฟังเพลงหลาย ๆ แนว ถ้ายิ่งหากใช้สายสัญญาณแบบ สี่จุดสี่ Balance ยิ่งทำให้ได้คุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้นไปอีก ทาง Holysai ได้ให้คะแนนความน่าสนใจของเจ้า BTR เจ็ด ไว้ดังนี้ การออกแบบถือได้ว่าเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ของทาง FiiO เลยก็ว่าได้ ตัวเครื่องขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียม หน้าจอ ไอ พี เอส สี ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว ปุ่มควบคุมการใช้งาน ออกแบบให้จับถนัดมือ ควบคุมได้ในมือเดียว การเชื่อมต่อทำได้ง่ายและไวขึ้น ทั้งการ pair ผ่านสัญญาณบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง และการต่อสาย ยู เอส บี เข้ากับมือถือ รวมถึงช่องเสียบหูฟังที่สามารถใช้ได้ทั้ง สามจุดห้า และ สี่จุดสี่ Balance เรียกได้ว่าคุ้มจบในตัวเดียว รองรับการชาร์จแบบไร้สาย และเปิด ปิด โหมดการชาร์จได้ด้วย คุณภาพเสียงของ BTR เจ็ด นั้นทำออกมาได้สมกับการกลับมาครั้งนี้ คุณภาพเสียงเทียบเท่ากับเครื่องเล่น High-End เลยก็ว่าได้ คุณภาพของชิปเสียงทำให้การให้รายละเอียดเสียงทำออกมาได้ดี ไม่ว่าจะฟังผ่านมือถือ โดยการเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธหรือ ยู เอส บี คุณภาพเสียงในย่านเบสทำออกมาได้ดี มีมวล กระชับ แน่นลึก ฟังสนุก ย่านเวทีเสียง กว้างโปร่งในระดับปานกลาง การแยกชิ้นดนตรีทำออกมาได้ชัดเจน ย่านเสียงแหลม ให้รายละเอียดที่ดี ในย่านเสียงร้องจะออกโทนอุ่น เสียงร้องนุ่มนวล รองรับการฟังเพลงได้ทุกแนว ยิ่งต่อด้วยสายสัญญาณแบบ สี่จุดสี่ Balance ยิ่งดึงคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว จุดขายเรียกได้ว่าทาง FiiO ทำการบ้านออกมาได้ตอบโจทย์ผู้ใช้ได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งในด้านเทคโนโลยีที่อัดเข้าไปในตัว BTR เจ็ด ไม่ว่าจะบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง การอัปเกรดช่องสัญญาณ Balance สี่จุดสี่ และรองรับการฟังเพลงผ่านแอปสตรีมมิ่งทั้งหลายทำออกมาได้สุดยอด และยังรองรับการใช้งานสมาร์ทโฟน ได้ทั้งสองแบบ ทั้งระบบ iOS และ Android น่าจะเป็นเจ้าแรก ๆ เลยด้วยซ้ำ ที่ทำ Bluetooth DAC AMP ไร้สาย ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายได้เป็นเจ้าแรก เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ กับการกลับมาของ FiiO BTR เจ็ด ในครั้งนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรฝากคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจากกันฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆของทางเรา สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย